ครับสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับคุณพลรถบ้านนะครับรถหลักหมื่นคุณภาพหลักแสนเช่นเคยวันนี้เรามีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับเป็น Isuzu Dmax นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับคันนี้นะเป็น Isuzu Dmax อ่าเกียร์ออโต้นะครับสี่ประตูนะ สีทองก็อย่างสีอย่างที่เพื่อนๆเห็นได้เลยครับ สีนี้เก็บมาให้แล้วนะครับถือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยอ่ะตีให้เลย สวยๆใสๆเลยพร้อมใช้งานครับใครที่ต้องการหารถไปไว้ใช้งาน ไม่ต้องไปเก็บรายละเอียดเรื่องสีแล้วนะสีสวยครับยาง Bridgestone ใหม่สี่เส้นนะดอกยางยังเต็มๆอยู่เลยครับเป็นรถสี่ประตูที่มีแคลิบอยด้านหลังนะครับแต่ไม่มีแอร์นะสามารถใครที่จะเอาไป บรรทุก เก็บของสัมภาระอะไรเงี้ยดีครับต้อง ไม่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 ตากแดดไม่ตากฝนนะ สีสันก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นได้เลย สีทองนะครับ เก็บมาสีเก็บสีมาให้รอบคันนะครับ รถนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อมานะแต่ว่ามันก็มีรอยขีดข่วนตามการใช้งานก็มีการเก็บสีมาให้เรียบร้อยเพื่อ ความสวยงามเนาะเป็นรถบ้านแต่ว่าถ้าก็เก็บบางจุดที่เราเก็บได้เราก็จะเก็บให้เพื่อความสวยงามลูกค้าเอาไปใช้จะได้ไม่ต้องไม่ต้องเป็นภาระอ่าซื้อไปใช้ได้เลย ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยก็ถือว่าสมบูรณ์นะคันนี้เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างก็ไม่ดังนะครับ ซ้ายสุดขวาสุดไม่ดัง ขับก็ปกติแล้วไม่ไม่อืดด้วยนะคันนี้ขับดีมากครับเหมือนเก๋งเลย นั่งสบาย อ่ะ ข้างนอกโดยรวมก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในนะครับ อ่ะ ให้ดูยางเนาะยางดอกเต็มดอกเต็มอยู่เลย Bridgestone ใหม่สี่เส้นเลยนะครับ คันนี้เป็นไฟฟ้าทั้งคันนะครับเพื่อนๆนะ อ่ะ นี่แผงประตูก็อย่างสภาพแบบที่เพื่อนเห็นได้เลยนะ อ่ะข้างในก็ยังสวยๆนะดูนะ โอเคเครื่องเสียงใช้ได้แอร์เย็นเจี๊ยบ อ่ะโดยรวมนะ อ่ะข้างหลังเป็นเบาะหนังนะครับข้างหน้าก็เบาะหนังเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะมีชำรุดก็จะหุ้มเบาะอาจจะ ซื้อที่ที่สวมมาให้ อืมโอเค อ่ะโดยรวมประมาณนี้นะครับข้างในนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับเลขไมล์ สตาร์ทเครื่อง อ่ะสตาร์ทครั้งเดียวติดนะเลขไมล์เพื่อนๆมองเห็นไหมไม่มองไม่เห็นหรอครับ อ่ะเดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่า อ่ะ นี่นี่ นี่ข้างใน ไม่มีไฟโชว์นะสภาพปกติสตาร์ทครั้งเดียวติดพร้อมใช้งานครับ รถที่ผมยังใช้งานปกตินะเพื่อนๆนะ รถใช้งานปกติเป็นใช้ในชีวิตประจำวันนะสภาพด้านหลังก็อย่างนี้ เบาะยังดีอยู่นะครับไม่มีขาดไม่มีฉีกนะจะเป็นแค่แตกลายงานเออแตกลายงานนิดหน่อยตามการใช้งานแหละครับ ก็ไม่ได้ถือว่าน่าเกลียด ว่าโดยรวมโอเคครับเมื่อเทียบกับราคารถแล้วนะ กระจกไฟฟ้านะครับสี่บานนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะ อ่านี่แผงประตูเป็นหนังหมดเลยนะอยู่สวยๆใสๆอยู่เลยนะ อ่าข้างในสะอาดสะอ้านครับ อืม อ่าอ่า นะครับตามที่เห็นเลย สภาพพร้อมใช้งาน ฝั่งนี้ล็อก อ่านี่ครับแผงประตูด้านหน้านะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะมีรอย ตามอายุการใช้งานนิดหน่อย อ่านี่คอนโซลด้านหน้าดูอีกรอบหนึ่งนะ สวยๆครับ สภาพยังดีอยู่นะ แอร์เย็นเฉียบครับ นะนี่โอเคนะ รถไม่มี จมน้ำ ชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนรับประกันครับตรงนี้ถ้ามีปัญหา รับซื้อคืนเต็มจำนวน เสียงเครื่องยนต์นะได้ยินไหมเสียงเงียบนะ ไม่ถือว่าเสียงดังนะครับเสียงเงียบมาก อ่ะนี่สภาพห้องเครื่องโดยรวมนะครับ ยังสมบูรณ์ปกตินะไม่มีน้ำมันไม่มีเยิ้มไม่มีไหลตรงไหนนะครับ ความร้อนไม่มีนะ ไอไอไม่มีความร้อนไม่ขึ้น ว่าน้ำปกติ โอเค แค่ตรงที่ฝาครอบตรงนี้จะไม่มีแค่นั้นเองนะแต่สภาพโดยรวมปกติครับใช้งานได้อ่าดูหม้อน้ำ อ่า อ่านี่แผ่นเพจยังอยู่ครบนะ อ่าดูตะเข็บได้เลย ฝั่งนี้นะ อ่าดูตะเข็บนะปกตินะครับหัวน็อตแทบไม่ขยับเลยนะไม่ขยับเลยแหละ อ่าโอเคครับโดยรวมนะ พร้อมใช้จริงๆครับรถคันนี้นะใครต้องการเอารถต้องการอยากได้รถไปไว้ใช้งานนะคันนี้ถือว่าคุ้มค่าครับ ครับอย่างที่บอกเพื่อนๆนะใครต้องการหารถสภาพพร้อมใช้งานรถบ้านสภาพพร้อมใช้งานไปไว้ใช้งานนะคันนี้ถือว่าพร้อมนะครับนะ อ่ะนี่คือด้านหลังนะแคลิบอย อ่ะมีแคลิบอยมีแม็กไลเนอร์พร้อมแต่ไม่มีแอร์แค่นั้นเองเอาไว้เก็บของบรรทุกสัมภาระ ถือว่าโอเคครับไม่ตากแดดตากฝน เอ่อป้องกันคนขโมยได้ด้วยนะโอเคโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับด้านหลังนะปิดเลย อ่ะ สีเต็มครับคันนี้บอกเลยสีเต็มเก็บมาให้ทั้งคันแล้วหลังคาก็ไม่ไม่มีไม่มีด้านนะครับไม่มีซีดนะ อ่ะยังสภาพปกติอยู่นะมองเห็นไหมเอ่ยผมก็มองไม่เห็นนะโอเคโดยรวมประมาณนี้ครับ นะขอบยางประตูอย่างที่ผมเคยบอกไปคุณพลรถบ้านรถทุกคันที่เอาเข้ามาจะต้องมีการดูและถ้าขอบยางแตกหรืออะไรเงี้ยก็จะไม่เอามาไม่สภาพไม่สวยก็ไม่เอามาแต่คันนี้ถือว่าสมบูรณ์นะ อ่ะโอเคครับ อ่ะสำหรับใครที่ต้องการรถนะเอาติดต่อหาคุณพลมาได้เลยเบอร์ ตามที่ขึ้น ใต้คลิปนะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า ศูนย์ เก้า หก สาม หก หรือว่า ไลน์ ไอ ดี ก็แอดมาตามข้างล่างได้เลยสอบถามรายละเอียดได้เลย ราคาคันนี้คุณพลขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับเพื่อนๆนะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทรถ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นรถอ่า Dmax สี่ประตูนะครับ Dmax สี่ประตูออโต้เครื่อง สามพัน อ่า slx นะรุ่นของเขา ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท นะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทใคร ใครอยากได้รถไว้ใช้งานรีบทักมาเลยช้าหมดอดแน่นอนรถคันนี้ขับดีนะครับนิ่มดี ช่วงล่างดี อ่าเครื่องก็สมบูรณ์นะคุณพลขับจากกรุงเทพมาบุรีรัมย์เนี่ยน้ำมัน หนึ่งพัน บาทมาถึงนะ เครื่องนิ่ง เครื่องนิ่งช่วงล่างนิ่ง เกียร์ดีครับไม่มีกระตุกไม่มีสะอึกนะ ขับดีเหมือนรถเก๋งเลยเอาง่ายๆเลยคุณพลสรุปให้เลยเพราะปกติก็จะขับรถเก๋งเข้ากรุงเทพอยู่ประจำอยู่แล้ว รถคันนี้ขับมาเนี่ยก็รู้สึกว่าสภาพไม่ได้ต่างกันเลยเหมือนรถเก๋งดีๆนี่เองแต่ว่าเราได้ประโยชน์ ตรงที่ว่าเราเราสามารถบรรทุกของได้ด้วยเออแค่นั้นเนาะ นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ คุณพลรถบ้านนะครับขอบคุณครับ